กราบสวัสดีนะครับ พบกับผมอีกแล้วช่องยูทูบลูกพระเจ้าตากครับ มาครับ กินข้าวนำกันครับ นี่ได้หม่ำ หม่ำจากหนองบัวแดง กับแจ่วปลาร้าพริกดิบ นี่ครับ หม่ำสดๆ จากหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ ภูมิ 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 มาเด้อครับ กินข้าวนำกัน แซ่บ เพิ่นเอามาขายในค่าย เพิ่นเอามาขาย มาจากหนองบัวแดง บ้านผมเอง ก็เลยซื้ออุดหนุนเพิ่นนั่นแหละว่า แซ่บ แจ่วพริกดิบใส่มะกอก ตำแจ่วเสร็จแล้วผมไปผัดอีกทีนึง หอมๆ แซ่บ เพราะว่าถ้าเฮาคั่วพริกแล้ว คั่วพริกคั่วนั่นเอาไปตำ มันก็บ่หอมปานใดนะ แต่ผมตำเสร็จแล้ว ผมเฮ็ดเสร็จแล้ว ผมจะไปคั่ว ผมว่ามันหอมกว่ากันนะ แล้วปลาร้าดิบๆ มันบ่หอมปานใดเนาะ พอมันถืกไฟมันฮ้อน หอมแต่หอมปลาร้าหอมนั่น แซ่บ หม่ำก็แซ่บ อ่ะ ลืม ภาษาชัยภูมิก็ว่า ข้าวบ่ายหม่ำ วิธีซื้อหม่ำให้แซ่บๆ หม่ำที่มันแซ่บๆ นะครับ พยายามเลือกหม่ำที่เขามีชื่อเสียง มีที่มาที่ไปนะครับ หม่ำบางเจ้าเพิ่นใส่ข้าวคั่วพร้อมเด้ เคยกินบ่หม่ำใส่ข้าวคั่วครับ โอ้โห ผมสั่งมาเทื่อนึง ปกติก็มีร้านประจำอยู่แล้วว่า ร้านหม่ำ แต่ว่าอยากลองเปลี่ยนเจ้าเบิ่งใหม่ พอไปสั่งมาแล้ว โอ้ย หม่ำใส่ข้าวคั่วซั่นว่า คือว่ามันแล้วแต่ผู้มัก ผมก็บ่รู้กัน หม่ำของแท้ออริจินอล ต้องชัยภูมิครับ แซ่บอีหลี จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะ ให้แต่ละคลิปมันถึงอย่างน้อยคลิปละ 1,000 ก็ยังดีนะครับนะ อย่าให้มันต่ำกว่า 1,000 เลยนะ พอสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปเนี่ย มันเฮ็ดออกมาคนเบิ่ง 700-800 <laughs> แต่ก็บ่แม่นแต่ผมหรอกว่า บางคนคนติดตามเป็นล้าน คนเบิ่งหลักพัน คนบ่ค่อยเบิ่งยูทูบ ผมเข้าใจ แต่ผมก็บ่ค่อยเบิ่งคือกัน <laughs> จนนี้ซุมื้อนี้เบิ่งติ๊กต็อก เล่นเฟซนะ ที่ยังเบิ่ง ยังกดไลค์ กดติดตาม กดคอมเมนต์อยู่ ก็ขอบคุณ ขอบคุณอีหลีครับ บ่แม่นผมเฮ็ดผู้เดียวกัน ผมก็เป็นกำลังใจให้คนอื่นกัน สงสารเพิ่น เพิ่นก็ตั้งใจเฮ็ด เฮาไปคอมเมนต์ให้กำลังใจเพิ่นคือกันครับ มันบ่ดังคือสมัยก่อน ยูทูบ เมื่อก่อนบ่มีติ๊กต็อกไง ซุมื้อนี้พอโรคโควิดมา คนตกงาน ดาราตกงาน ก็หันมาเฮ็ดช่องยูทูบ แต่ซุมื้อนี้ก็หันไปเฮ็ดช่องติ๊กต็อกกันแล้วนะ มันบ่ได้เงิน ติ๊กต็อก มันบ่ได้เงินจากยอดวิว แต่มันได้เงินจากการขายของนะ ส่วนมากก็เฮ็ดอันนั้นคลิปเรียวดีกว่า คลิปเรียวนี่มันยังได้เงินเด้ แซ่บอีหลี ปกติน้อยๆ ที่อยู่ชัยภูมิ หนองบัวแดงมันขายละ 20 บาท แซ่บอีหลียังไง เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องจบไว้ที่นี้ก่อน ขอบคุณนะครับ ที่มาติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตาก ขอบคุณ ขอบคุณทุกใจ จะพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ